อุฏฐาตา วินทะเต ทะนัง คนขยัน ย่อมหาทรัพย์ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ วันเริ่มต้นสัปดาห์ วันจันทร์วันที่ 26 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระใหญ่ ขึ้น 15 ค่ำ วันเป็นวันพระใหญ่ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นั่นเองนะครับผม สำหรับวันพระใหญ่วันนี้ และในห่วงช่วงเวลานี้แดดร่ม ลมตก นะครับผมอากาศข้างนอก <coughs> ค่อนข้างจะร้อนสักนิดหนึ่ง นะครับผมแต่ว่าอากาศร้อนนี้ก็เป็นประโยชน์บ้าง หมายความว่าไอ้โรคโควิดระบาดสาดกระจายระยะที่ 3 ซึ่งรุนแรงในขณะนี้ก็คงจะไม่ชอบอากาศร้อนๆเอาละครับผม สำหรับประเทศเมืองหนาวนี้ก็จะลำบากหน่อย สำหรับเมืองร้อนนี้ก็น่าจะบรรเทาได้บ้างสักนิดหนึ่งแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาท กาดอย่าตกกาดอย่าตกนะครับผมออกนอกเขตสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยก็ใส่ผ้าแมสกัน ทั้งประเทศกันนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนั่นเองทั้ง เราเองแล้วก็ สังคมส่วนรวมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับในห่วงช่วงเวลาพาแรงย่ำค่ำอย่างนี้ ก็จะขอ นำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักมา ทัศนศึกษา มาชม วัตถุมงคลที่เรียกว่าของดีของวิเศษนะครับผมที่จะไม่ค่อยได้พบเห็นกันอย่างง่ายดายนัก เรียกว่าเป็นของหายากนั่นเอง เพราะว่าของดีของพิเศษ ที่ทุกท่านกำลังได้ทัศนาในขณะนี้ ก็เรียกว่าแฮนด์เมด นะครับผมจัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังนั่นเอง สำหรับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลทิพย์นี้นะครับผม ก็คือ เขาเรียกว่า ชื่อยังเป็นทางการมีชื่อว่า ย่าม มหามงคล สิริจันทน์ รุ่น รวยล้านล้านนั่นเอง นะครับผม เรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังชนิดพิเศษซึ่งเราจะไม่ค่อยได้พบได้เจอกันมากนักเครื่องรางของขลังที่เราจะได้เห็นกันทั่วๆไปเช่นปลัดขิกอย่างนี้ เบี้ยแก้เบี้ยจันทร์ ตะกรุด บรรดาตะกรุดทั้งหลายแล้วก็พวก สีผึ้งก็ดีหรือว่า พวกแพะ นะครับผมจิ้งจกสองหางบ้างละจระเข้บ้างละอย่างนี้เป็นเครื่องรางของขลังที่ยอดนิยมของบ้านเราทุกวันนี้แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ย่ามมหามงคล อย่างนี้ค่อนข้างจะพบเห็นเจอได้ยากเป็นของแปลกด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับย่ามมหามงคล รวยล้านล้านนี้ ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้นะครับผมเป็นวัตถุมงคลทิพย์ ของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ มหาศิลา สิริจันโทนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ ย่าม มหามงคลสิริจันทร์ รวยล้านล้านที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ ไม่ธรรมดานะครับผมมีที่มาที่ไป แล้วก็จำนวนสร้างนั้น ก็ถือว่า น้อยนิดนั่นเอง นะครับผม เป็นย่ามมหามงคล ที่ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี้ ได้เมตตาดำริให้ทำขึ้นมาให้สร้างขึ้นมา สร้างขึ้น จากผ้าจีวรของ องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเองนั่นเองนะครับผม สำหรับ ย่ามมหามงคลสิริจันทร์นี้คำว่าสิริจันทร์นะครับผม อย่างที่ทุกท่านจะได้เห็น รายชื่อของย่ามที่ประดิษฐานอยู่ในย่าม มหามงคลนี้ก็คือย่ามสิริจันทร์นั่นเอง รวยรวย ล้านล้าน รวยรวยล้านล้านนะครับผม แล้วก็มีรูป องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นสิริมงคลอยู่ตรงกลางย่ามนี้เองนะครับผม แล้วก็มีนามของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับผม สำหรับ ย่ามอย่างที่กราบเรียนแล้วครับว่า เป็นจีวรขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่โดยเฉพาะนะครับผม สำหรับที่มาที่ไปของย่ามมหามงคลสิริจันทร์รวยรวยล้านล้านนี้ก็โดยเหตุที่ว่า ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ พระมหาศิลาเนี่ยแหละครับผมองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี้ ก็ได้ เมตตาขนผ้าจีวรขององค์ท่านนะครับผม ไปถึงเมืองหนองคายนู่นแหละครับผม ไปถึงเมืองหนองคาย แล้วก็หลวงปู่ก็ยังได้ มอบปัจจัย ส่วน หนึ่ง นะครับผม คือมอบเงินส่วนหนึ่งเพื่อจะนั้นได้นำไปทำทุนในการจัดสร้าง ย่ามสิริจันทร์รวยรวยล้านล้านนี้ขึ้นมานั่นเอง นะครับผม วัตถุประสงค์ของย่ามสิริจันทร์มหามงคลรวยๆล้านล้านนี้ก็เนื่องจากเหตุที่ว่า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มีความเมตตา ที่จะ นำรายได้ ทั้งหมดที่มีผู้ที่ศรัทธามา ทำบุญบูชาย่ามมหามงคลรวยๆล้านล้านนี้นะครับผม ปัจจัยที่ได้นั้น องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ก็จะนำไปสร้างโบสถ์นี่แหละครับผม ไปสร้างโบสถ์ที่ วัดโพน โป่งต่อ นะครับผม รายได้สร้างโบสถ์ แล้วยัง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลานี้ท่านยัง ได้เมตตานะครับผม เรียกว่าตั้งชื่อย่ามนี้ให้เองนั่นเอง เพราะนั้นชื่อย่ามสิริจันทร์นี้ก็เป็นนามอันเป็นสิริมงคลยิ่งของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยแหละครับผม เป็นนามอันเป็นมงคลที่องค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่มอบให้ประดิษฐานลงมาในย่ามนี้นั่นเอง นะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นมีความสำคัญยิ่งที่ว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้นองค์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ให้ใส่ ยี่ห้อนำเด้อคำว่ายี่ห้อนี้แหละครับผมก็คือนามหลวงปู่นั่นเอง ชื่อว่าสิริจันทร์นี่แหละครับให้ใส่ยี่ห้อนำเด้อนะครับผม เจตนาในการสร้างเรียกว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเอง นะครับผม เรียกว่าย่าม สิริจันทร์มหามงคลนี้ เป็น เครื่องรางของขลังที่ น่าเสาะแสวงหาอย่างยิ่งเพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอนะครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้นได้ให้พรเอาไว้ว่า ย่าม มหามงคลสิริจันทร์รวยรวยล้านล้านนี้ เอาไว้ใส่ ทรัพย์สินเงินทอง เอาไว้ใส่แก้วแหวนเงินทองเอาไว้ใส่ เงินล้านนั่นเอง นะครับผม อันนี้เป็นพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ที่มอบให้สำหรับผู้ที่ ศรัทธาทำบุญบูชา ย่าม สิริจันทร์มหามงคลรวยๆล้านๆนั่นเองหลวงปู่ได้ให้พรแล้วว่าเอาไว้ใส่แก้วแหวนเงินทองเอาไว้ใส่เงินล้านนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงเวลาที่สร้าง แฮนด์เมดเย็บย่ามซึ่งทำมาจากจีวรองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับผม ก็ เมื่อหลวงปู่ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้ว ก็ รายได้นั้นได้นำไปสร้างโบสถ์สิม ภาษาอีสานก็คือสิมนี่แหละครับผมโบสถ์สิมคำวัดโพนโป่ง แล้วก็บางส่วนนั้นก็ได้นำไปสร้างศาลานะครับผมเพื่อจะได้เป็นถาวรวัตถุของพระศาสนาสืบไปนั่นเอง เรียกว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอวัตถุมงคลที่เป็นของแปลกแล้วก็มีเจตนาบริสุทธิ์นะครับผมก็จะเรียกว่าดีนอกและดีในก็ว่าได้คำว่าดีในก็คือว่าย่ามมหามงคลสิริจันทร์รวยๆล้านๆนี้ทำมาจากจีวรท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทโดยตรงนั่นเองนะครับผม ซึ่งได้เคยกราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักอยู่บางช่วงบางตอนในหลายๆคลิปที่ผ่านมาว่าท่านผู้รู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ท่านมักจะกล่าวว่า พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์องค์ที่ท่านมีฌานสูงๆหรือว่าสำเร็จแล้วนะครับผมมีอภิญญาจิตเช่นเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลาอย่างนี้เป็นต้น มักจะมีพลังงานนะครับผมเป็นออโต้พลังงานของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มีญาณสูงๆหรือว่าเป็นองค์ผู้ที่อภิญญาจิตสำเร็จแล้วนั้น พลังงานของท่านนั้นจะซึมออกมานะครับผมไม่ว่าจะไปประดิษฐานนั่งอยู่สถานที่แห่งใดในกุฏิก็ดี ในรถราก็ดี หรือว่าเคสถานบ้านเรือนร้านค้าที่รับนิมนต์ไปนั้นก็ดี พลังงานนั้นจะซึมออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างเช่นจีวรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แล้วก็เรียกว่าเป็นออโต้เช่นกัน บรรดาผู้กายทิพย์ทั้งหลายเขาจะรับรู้รับทราบ จะเห็นแสงสว่างของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ผู้มีญาณสูงๆพระอภิญญาจิตนะครับผม เพราะฉะนั้นจีวรหรือว่าองค์หลวงปู่ผู้มีญาณสูงนี้ท่านจับต้องสิ่งใดก็จะมีพลังงานซึมลงไปในวัตถุมงคลนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างที่เคยกราบเรียนบางคลิปว่ามีในห่วงช่วงเวลาหนึ่งท่านเจ้าคุณหลวงปู่มหาศิลานี้ได้รับกิจนิมนต์ไปร่วมพุทธาภิเษกวัตถุมงคลแห่งวัดวัดหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาพุทธาภิเษกอยู่หลายรูปเหมือนกันแต่ละองค์ก็ล้วนแต่เก่งๆไม่ธรรมดาทั้งนั้นแต่ว่ามีครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านได้สังเกตเห็นว่าหลวงปู่มหาศิลานี้ท่านได้จิบน้ำร้อนน้ำชาอยู่แต่ว่ามีพลังงาน มีรัศมีพุ่งมาจากองค์ท่าน เข้ามาเรียกว่า แสงสว่างนั้นท่วม ไปในวัตถุมงคลที่อยู่เบื้องหน้า ทั้งหมดเลย ทั้งที่องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลานี้ ท่านจิบน้ำร้อนน้ำชาอยู่นั่นเอง พระคุณเจ้าพระอริยเจ้ารูปนั้นท่านก็เลยถามกรรมการวัดนะครับผม ว่า หลวงปู่องค์นี้เป็นใครมาจากไหน กรรมการวัดก็ได้กราบเรียนนมัสการว่า มีนามว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท จบเรียนธรรม6ประโยคเปรียบเสมือนตู้พระไตรปิฎกอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรมาตลอดนั่นเอง เมื่อพุทธาภิเษกงานนั้นได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วพระคุณเจ้าพระอริยเจ้ารูปนั้นที่มาร่วมพุทธาภิเษกนั้นก็ได้เข้าไปกราบสักการะบูชา นะครับผม ก็ได้สนทนากันนั่นเองท่านก็อมยิ้มยิ้มเอาไว้นะครับผมเพราะว่าเรื่องการน้อมจิต ปลุกเสกนั้นสำหรับพระอริยเจ้าชั้นสูงนี้ เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้ยากนักนั่นเอง หลวงพ่อหลวงปู่ เรียกว่าหลวงปู่ใหญ่เป็นศิษย์ องค์ยุคต้นๆของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบุพาจารย์สายพระกรรมฐานสายพระป่านั้นมีอยู่บางรูปท่านได้เปรยๆขึ้นว่าการน้อมจิต ลงไปในวัตถุมงคลนั้นเพียงแต่ว่าน้อมจิตลงไปแค่นั้นก็เต็มแล้วท่านว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อเต็มเสร็จแล้วเพื่อจะได้ ถ้าภาษาบ้านๆเรียกว่าเอาใจศรัทธาญาติโยมท่านจะนั่งพัก ในฌานสมาบัติของท่านสักครึ่งชั่วโมง นะครับผมเป็นการพักภายในนั่นเอง ซึ่ง ท่านกล่าวว่าบรรดา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เขาไม่ได้มีหูทิพตาทิพย์ ก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่าน้อมจิตแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว แล้วก็องค์หลวงพ่อหลวงปู่เหล่านั้นท่านจะพักอริยบทในฌานของท่าน นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น ย่ามมหามงคลสิริจันทร์รวยรวยล้านล้านอันเป็นพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลานี้จึงไม่ธรรมดาดีนอกและดีในนั่นเอง หากท่านใดที่มีเอาไว้แล้วโปรดเก็บรักษาให้ดีนะครับผมเอาไว้เป็นสิริมงคล หรือบางท่านนั้นเคยเห็น นำย่ามนี้ไปใส่กรอบ สวยสดงดงามเอาไว้ประดิษฐานในห้องพระเป็นที่สักการะบูชา สำหรับบางท่านนั้นค้าขาย จะนำย่ามนี้ ไปแขวนใน ตู้กระจกของท่านหน้าร้านของท่าน นะครับผมและอาราธน้อมจิตอาราธนาบุญญาบารมีอิทธิบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเนี่ยแหละครับผมและอานุภาพ ยันมหามงคลสิริจันทร์รวยรวยล้านล้านนี้ ให้แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาค้าขายดีดุจเทน้ำเทท่า ดุจพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ที่กล่าวไว้ว่าเอาไว้ใส่แก้วแหวนเงินทอง เอาไว้ใส่เงินล้านเนี่ยแหละครับผม สำหรับ ย่ามมหามงคลสิริจันทร์รวยรวยล้านล้านนี้ถ้าเราลองวัดนะครับผมวัดความกว้างของ ย่าม นี้นะครับผมวัดถ้าวัดเป็นนิ้ว ความกว้างของย่าม รวยรวยล้านล้านนี้ ก็ประมาณ9 นิ้วครึ่งนั่นเอง นะครับผมโดยประมาณนะครับผม9 นิ้วครึ่งอันนี้เป็นความกว้าง ของย่าม สิริจันทร์รวยรวยล้านล้านนี่แหละครับผม9 นิ้วครึ่ง นี่แหละครับ9 นิ้วครึ่ง ความสูงของย่ามนี้ สำหรับความสูงของย่ามนี้นะครับผม อันนี้โดยประมาณนะครับวัดเป็นนิ้วก็ประมาณ13 นิ้ว ครึ่งโดยประมาณนะครับผม13 นิ้วครึ่งนั่นเอง แล้วก็ ย่ามนี้ ส่วนที่ สะพายบ่านี้นะครับผม เย็บเป็น2 ชั้นนั่นเอง ก็ประมาณ1 นิ้วครึ่งแหละครับผม1 นิ้วครึ่ง ส่วนที่สะพายไหล่ได้นะครับผม ส่วนกว้าง ขออนุญาตทบทวนสักนิดนะครับส่วนกว้างก็9 นิ้วครึ่งนะครับผม ย่ามนี้กว้าง9 นิ้วครึ่ง ส่วนสูงของย่าม จากก้นย่ามขึ้นมาถึงด้านบนนี้ก็ประมาณ13 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับผม นี่แหละครับผม13 นิ้วครึ่ง ก็จะเรียกว่าย่ามแก้วสารพัดนึก หรือว่าย่ามวิเศษก็ว่าได้ นะครับผม อันนี้เป็นการเย็บอันนี้ภายใน นะครับผม เป็นพรนะเจ้าคุณหลวงปู่ละครับเอาไว้ใส่แก้วแหวนเงินทอง เอาไว้ใส่เงินล้าน นี่แหละครับผม พระอริยเจ้าอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญานะครับผม เรียกว่า รู้อดีตอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้น แฮนด์เมด ย่ามวัตถุมงคลทิพย์แก้วสารพัดนึกนี้ เป็นที่เสาะแสวงหาของ บรรดาผู้ที่ รู้ข่าว นะครับผม ท่านผู้ที่ทราบเรื่องราวดีก็จะพากันเสาะแสวงหานั่นเอง สำหรับท่านใดที่ มีอยู่แล้วเก็บรักษาให้ดีนะครับผมเป็นของหายาก แล้วก็เป็นดำริ ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ด้วยนั่นเอง นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจ ได้ กดติดตามให้กำลังใจเข้ามาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมีอิทธิบารมีท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมี อำนวยช่วยเหลือปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านไหลมาเทมาขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ประกอบธุรกิจหน้าที่การค้าการขายสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีประชุมชนทุกทั่วสารทิศหลั่งไหลกันเข้ามาห้อมล้อมสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนตลอดสาย ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษขอให้ทุกท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุ อุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทอญ จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้น ไปในที่สุดด้วยเทอญ ขอให้สำเร็จผล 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 โดยอานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ